สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ทำคลิปสงกรานต์ไปแล้วก็หายไปยาวไปเที่ยวสงกรานต์มา ระหว่างไปเที่ยวเนี่ยก็มีคนดู YouTube ตอนสงกรานต์ของหนูนาแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะมาก คลิปสงกรานต์เนี่ยหนูนาทำไว้ว่าตัวเองได้พูดคำว่างานวิจัยเป็นคำใหญ่ก็พูดขำๆมาเนอะว่าเอามาวิจัยจริงๆ ก็คือตัวเองเอามาทดสอบเท่านั้นแหละวิจัยในห้องตัวเอง หลายๆคนก็ชอบแล้วมีคนอยากจะให้หนูนาทำอะไรแบบนี้อีก วันนี้เริ่มจะทำวิดีโอในการ review ของชิ้นหนึ่งที่หนูนาชอบ คือจริงๆแล้วหนูนาอยากทำวิดีโอ review ในที่นี้หมายความว่าหยิบจับ Product อะไรก็ได้มา1ชิ้น แล้วก็เอามาถกกันใน Product ชิ้นนี้ ว่ามันใช้แล้วมันเป็นยังไง อะไรที่หยิบจับมา review แปลว่าหนูนาชอบ แล้วอยากให้เพื่อนๆใช้ให้ถูกวิธีได้ใช้แล้วได้ผลเหมือนกับที่หนูนาชอบ เอางี้ดีกว่า วันนี้เป็นคลิปแรกเป็นสิ่งที่หนูนาชอบมากๆ เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะหนูนาเป็นคนบ้าในพวกผิวเวลาลงไม่ว่าจะเป็นรองพื้น primer อะไรก็ตามที่ลงรองผิวก่อนที่จะแต่งหน้า makeup point จุดอื่นอาจจะชอบมากๆ วันนี้รองพื้นแท่งใช้แล้วนะชอบมาก เพราะว่าให้การปกปิดดีมากๆ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วสะดวกอะเป็นแท่งตอบโจทย์สิ่งที่นาต้องการที่นาชอบ ต่อจากนี้ถ้านาจะเอามา review เนี่ยจะมา review แบบเป็นยี่ห้อ by ยี่ห้อไปเลยว่านาชอบยี่ห้อนี้เพราะอะไร ช่วงนั้นตามเทรนด์พอดีนะเห็นคนนู้นคนนี้ทำนาก็อยากจะทำบ้าง แต่ละคนมันจะมีมุมมองในการใช้ชิ้นเดียวกันเนี่ยมันมองต่างกัน ด้วยผิวที่ต่างกันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันอะไรก็ว่าไปอยู่ดีๆอยากจะ review ชิ้นไหนที่ตัวเองมี เหมือนตัวเองซื้อมานานแล้วใช้แล้วก็ชอบมานานแล้วอยากที่จะเอามา review ถึงรายละเอียดชิ้นชิ้นนี้ใช้แล้วมันดียังไง ใช้แล้วทำไมถึงชอบแล้วก็ใช้อยู่ได้ ใช้ให้ถูกวิธีให้ได้ผลลัพธ์ที่หนูนาชอบเหมือนกันใช้ยังไง คงคิดใช่ไหมว่าวิดีโอ review Product ชิ้นใดชิ้นหนึ่งจะต้องใช้เวลาในการ review สั้น แต่สำหรับหนูนาน่าจะไม่นะหนูนารู้สึกว่าพูดชิ้นใดชิ้นหนึ่งแล้วมันต้องลงรายละเอียดลงไปแล้วมันเหมือนว่าอยากจะพูดอธิบายทุกมุมของเขาเลยว่ามันเป็นยังไงอะยกตัวอย่างเช่น วันนี้หนูนาอยากจะมา review ตัวนี้ COCO BLANC รองพื้นแบบแท่งใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วหนูนาชอบมาก มันมีทั้งการปกปิดเขาทำได้เท่ารองแล้วมี SPF ถึง 50 มันเป็นอะไรต้องเอามาพูดอะที่สำคัญ Made in Korea นะจ๊ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะฉ่ำวาวหรือเปล่า ปกปิดจริงหรออะไรเงี้ย แล้วพอหนูนามาลองใช้ คือถ้าอยากหาความฉ่ำวาวก็ไปหาจาก cushion นุ่น แต่อันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการผิวอย่างเงี้ย กริบจะทำให้เป็นผิวก็ได้นะสำหรับคนผิวดีอ่ะก็ลงน้อยหน่อยแล้วก็แบบ blend เขามาในปริมาณ 10 กรัมประมาณนี้ อย่างนี้นี่ก็ใช้ได้เยอะมากแล้วนะเพราะมัน creamy มากจริงๆอ่ะข้างนึงก็ปาดแค่จุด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 แค่กลมเดียวกลมเดียวกลมเดียวนิดเดียวเองอะ790 บาท ราคาเนี่ยก็คงไม่ถูกเท่า drugstore หรอก แต่นะว่ามันดีกว่า drugstore ที่หนูนาใช้ปกปิดได้พอๆกับ high end brand หรือว่า counter brand เลย หาจากแบรนด์ drugstore ที่มันปกปิดได้ขนาดนี้หาไม่ได้อะอันนี้ต้องให้เขาแล้วต้องเอามาพูด ยังไงลองไปติดตามชมกันว่าหนูนาจะใช้ตัวนี้ยังไง จริงๆแล้วรองพื้นหนูนะว่ามันอยู่ที่จริตของคนใครชอบแบบไหนส่วนตัวอย่างที่เพื่อนๆทราบหนูนาเป็นคนชอบใช้รองพื้นที่เนื้อปกปิดอันเนี้ยตอบโจทย์หนูนาในเรื่องของการปกปิดได้ texture creamy ที่นาชอบเริ่มใช้กันเลยนะคะ ลงบำรุง primer เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใช้ตอนเช้ารองพื้นอะไรก็ตามหนูนาจะต้องใช้ครีมกันแดดก่อน แต่มันจะมีบางเวลาที่งงจะต้องใช้ดีไหม สมมติทำนู่นทำนี่ก็จะออกจากบ้านประมาณบ่ายสามขับรถลงไปเพื่อไปกินข้าวหรือไปหาเพื่อน อาจจะต้องผ่านแดดแค่แป๊บเดียวเท่านั้น รู้สึกว่าฉันจะทากันแดดดีไหมนะ หน้าฉันจะต้องอยู่กับกันแดดไปจนถึงสมมุติจะกลับบ้าน5 ทุ่มอย่างเงี้ยมันจะคุ้มกับการที่เราจะเอากันแดดมาอุดตันหรือเปล่าบางทีก็มี question ในหัวว่าเอ๊ะจะทากันแดดดีหรือเปล่าแต่ถ้าวันไหนเราต้องออกจากบ้านเช้าจะเป็นทำข้างนอกตั้งแต่เช้าเลยก็ลงครีมกันแดดแบบไม่ต้องคิดอยู่แล้วเพราะครีมกันแดดมันสำคัญมากถ้าวันไหนออกจากบ้านในช่วงที่แดดน้อยๆแล้วหนูนะก็จะหันมามองรองพื้นหรือ CC DD BB อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีกันแดดตั้งแต่ 30 ขึ้นไป ตัวนี้ตอบโจทย์หนูนา มี SPF 50 PA 2บวกเกือบเท่ากันแดดจริงๆเลยนาเป็นคนลงรองพื้นในปริมาณที่มากกว่ากันแดดด้วยซ้ำถ้าเกิดปกติแล้วลงกันแดดมาลงตัวนี้อีกมันก็ยิ่งกันแดดได้เข้าไปกันใหญ่แต่ว่าอันเนี้ยลงตัวเดียวมันจะมีวันที่ขี้โกงที่เราไม่ลงกันแดดแล้วกันแต่ขออย่างอื่นที่มันมีกันแดดมาแทนก็คือวันนี้โอเคงั้นเรามาลงกันเลยค่อนข้างเยินใช้แล้วดูดีเละเทะมากเลยอ่ะแอบอายนิดนึงลองที่แก้มให้ดูควรที่จะใช้สีสว่างกว่าหรือสีเข้มกว่ามันมี2เบอร์21กับ23เบอร์สว่างก่อนนะคะ อันนี้เบอร์สว่าง อันนี้เบอร์เข้มคือจริงๆแล้วตอนแรกหนูนามองจากหลอดคิดว่าวิฉันจะต้องเป็นเบอร์สว่างแน่เลยแล้วเอาเบอร์เข้มเบอร์23มา contour แต่พอเอามาลองกับผิวแล้วจริงๆรู้สึกว่าไม่ใช่มนุษย์ผิวขาวอะนาเป็นมนุษย์สองสีหนูนาจะใช้สีเข้มกว่าเดี๋ยวลงให้ดูก่อนข้างหนึ่งหนูนาไม่เคยใช้รองพื้นที่มีลักษณะเป็น stick อย่างนี้เลยนะเป็นยี่ห้อแรกที่นาใช้แต่นาเคยลองใช้เองก่อนหน้านี้แล้วนามีทั้งหมด3วิธีในการลงวิธีแรกทาทั่วบริเวณหน้าแล้วใช้แปรงของเขา ในการเกลี่ย วิธีที่ 2 สมมติคนชอบความเป็นผิวอุ้ยฉันก็ใช้อันนี้ไม่ได้สิ มันหนา มันปกปิด coverage ของรองพื้นส่วนใหญ่ ให้ใช้เต็มประสิทธิภาพ high coverage หรือ full coverage เราสามารถลงจนถึง full ได้ แต่รองพื้นที่มีลักษณะแน่นหนาหนัก เราสามารถเอามาลงเป็น light to medium ได้ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราลงหน้า คนผิวดีนะ แต้มเฉพาะบางจุดแล้วใช้อันนี้เกลี่ย เกลี่ย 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 และวิธีที่ 3สำหรับคนที่ต้องการความเป็นผิวแต่อยากปกปิดบางจุด เช่น ตรงนี้ฉันใสหมดเลย แต่ว่าฉันมีสิวตรงนี้ โอเค ลงบางๆ อาจจะแต้ม แต้ม แต้มไม่กี่จุดมาแตะแค่ตรงนี้เน้นบริเวณให้หนาหน่อยสำหรับนาชอบความปกปิดนาก็จะลงทั่วหน้า ลงสีเข้มกว่า แล้วเดี๋ยวนาเอาสีอ่อนลงจุดที่สว่าง ปกติเวลาเปิดใช้ไม่เปิดออกมาเยอะขนาดนี้นะหนูนาจะแบบประมาณขนาดเนี้ยก็เลยจะเปิดแบบเนี้ยเวลาลงนะก็จะลง tap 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 จริงๆคำแนะนำของเขาเขาต้องการให้วนอย่างนี้นะ เวลา apply แล้วแต่ความถนัดไม่ว่าจะเป็น beauty blender หรือเป็นแปรงเวลานาลงนะก็จะลงลักษณะ tap แบบนี้อยู่แล้ว ดูตรงสิวดิ ดูตรงสิวดิ หายไปเลยจ้า เห็นอย่างนี้เหมือนขาวกว่าคอนะ แต่ความจริงคือหนูนามีไฟข้างหลัง ก็เลยจะโฟกัสหน้ามันเด้งออกมามากกว่าคอไง จะบอกว่าใครที่ผิวขาวกว่าหนูนาใช้เบอร์ 21 นะว่าน่าจะโอเค อันนี้เบอร์ 23 ผิวประมาณหนูนาหรือเข้มกว่าก็สามารถใช้ได้ อ่ะ เสร็จแล้วมาดูการปกปิดกัน บอกเลยว่าโคตร full coverage เลย ดูแล้วดูฝั่งนี้เห็นไหมมี discoloration รอบจมูกที่แดง มีรอยสิวต่างๆนะคะ คือหนูนาจะมีสิวบริเวณช่วงนี้เยอะ ก็ยังเห็นชัดเจน แต่ด้านนี้คือกริบแล้วนะ มีตรงนี้นิดนึงเพราะว่าหนูนาเกลี่ยออก เวลานาจะปกปิด layer แรกไม่ลงให้ทับถมกันบริเวณที่มีรอยสิวอยู่ตรงนั้นเยอะ เราค่อยมาปกปิดใน layer ที่ 2 คือชัดเจนเลยว่ามันปกปิดได้ดีมาก แล้วแปรงเขาใช้ได้เลยนะ เห็นอย่างนี้นี่คือแน่นมากเลยนะ แล้วแต่คนนะ บางคนเขาอาจจะถนัดแบบนี้ก็ได้แต่หนูนาถนัด tap มากกว่า โอเค เดี๋ยวนาไปลงอีกข้างนึงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมา ลงทั่วหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้สีอ่อนคือเบอร์ 21 ลงใต้ตา จะบอกว่านาคิดว่าอันเนี้ยคือ concealer เลย เนื้อมันค่อนข้างเข้มข้น creamy ไม่แห้ง อย่างที่นาเคยบอกว่าถ้าเนื้อ concealer แห้งมันจะ crack จะ cakey ได้ระหว่างวัน รองพื้นบางตัวของหนูนาที่เข้มข้นอายกตัวอย่าง Kat Von D Makeup Forever หรือ Illamasqua 3 ตัวนี้ texture ค่อนข้างเหนียวหนึบข้น อันนี้ยัง creamy มากกว่านาเลยรู้สึกว่ามันสามารถเป็น concealer ได้ด้วย เออหนูนามี trick นิดนึงนะคะ เวลาลงแนะนำสมมติครึ่งหน้าใช่ป่ะเวลาปาด ไม่ใช่ว่าแบบปืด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 แทบไม่มีพื้นที่ เวลาลง 3 เส้นก็พอใช้แปรง tap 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 เอา อย่าลงเยอะมากเกินไปไม่งั้นมันจะกองที่ผิวสามารถแตกระหว่างวันได้เพราะว่าเนื้อค่อนข้างเข้มข้นและปกปิดเรามาลงใต้ตากันเห็นไหมสว่างกว่า ใครสีผิวขาวกับหนูนาใช้สีนี้ได้เลยมันเป็นได้ทุกอย่าง concealer แล้วก็รองพื้นคือหนูนาเซอร์ไพรส์กับแบรนด์นี้มากเลยไม่เคยใช้อะไรที่เป็น stick มาก่อนพอเห็นแล้วรู้สึกประหลาดใจว่า มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสะดวกแล้ว อันนี้น่าเกลี่ยไปก่อนนะแต่ finally แล้วที่นาเคยบอกว่าใต้ตาจะใช้นิ้วในการ tap อยู่ดีนะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะจุดไฮไลท์รอยสิวนะขอนิดนึงวิธีที่นาจะลงฝนกับมือแบบนี้ก่อน pick up ผลิตภัณฑ์ขึ้นมา creamy มากก็จะทำอย่างนี้ ใช้แปรงตบนิดนึง และแล้วหน้าเราก็เรียบเนียนเดี๋ยวนะขออนุญาตไปเซตแป้งแล้วก็ไปแต่งหน้าเพิ่มเติมแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะเอาจริงหนูนาชอบ finish ของเขาอยากจะบอกว่าจริงๆมาในฟอร์มของ stick ก็จริงแต่ให้การปกปิดเนื้อ creamy เหมือนกับรองพื้นเลยหนูนาไม่มีปัญหากับเขาเลยที่สำคัญคือมันสะดวกมากคือหนูนาเป็นคนชอบใส่ accessories เยอะๆใส่แหวนแล้วเวลาแต่งหน้าในรถยกตัวอย่างอันนี้นาบอกเลยว่ามันตอบโจทย์หนูนาจะเอาไว้แต่งหน้าในรถก่อนหน้านี้พยายามทำความรู้จักกับเขามาประมาณอาทิตย์กว่า2อาทิตย์แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ของเราเราไม่เคยใช้รองพื้น stick แบบนี้อยากจะเอามาพูดเป็นการริเริ่มทำให้หนูนามาทำคลิป review นะอยากพูดเยอะๆอยากอธิบายเยอะๆชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่หนูนาชอบส่วนใหญ่ถ้าหนูนาจะเอามาทำ review หลังจากนี้ไปหนูนาต้องเลือกแล้วว่าสิ่งนั้นหนูนาชอบไม่ต้องมาลุ้นว่านาชอบหรือไม่ชอบคือนาชอบแน่ๆนะถึงมาทำคือ beauty bloggers อื่นๆเนี่ยเขาเอามาใช้เอามาลองเอามาพูดเนี่ยผิวของเขาหรือวิธีการใช้ไม่เหมือนกันอย่างหนูนาเนี่ยเป็นคนผิวมันหนูนาใช้หนูนามี feeling ยังไงก็อยากจะเอามาแชร์วิธีการใช้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถ้านาอยู่บ้านนาจะปาดทั่วหน้าแบบแทบไม่มองด้วยซ้ำแล้วก็ใช้ beauty blender แต่ตัวนี้สะดวกเกินกว่าที่นาจะเอามาใช้ในบ้านอะจะเอาไว้ในรถเพราะว่าส่วนใหญ่อาทิตย์หนึ่งหนูนาจะแต่งหน้าในรถประมาณ3วันรีบออกไปข้างนอกก่อนอย่างเช้าอาจจะไม่ต้องแต่งหน้าแต่ว่าบ่ายหรือเย็นต้องแต่งหน้าแล้วตัวนี้สะดวกมากปาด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 แล้วก็ใช้หัวแปรงอีกด้านหนึ่ง dense มันแน่นมากดูดิตอนแรกหนูนะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชินเพราะว่าหัวมันเล็กไปซื้อความสะดวกมันสามารถจบในแท่งเดียวได้เลยแทบไม่ต้องพก concealer เลยหรือใช้อันนี้ cover ชั้นแรกทั่วหน้าไม่ต้องเยอะมากแล้วชั้นที่2เฉพาะบางจุดปกปิดเป็น layer ที่2หนาขึ้นมาได้3คือมีกันแดดในตัวนะจะมีวันที่สับสนถ้านาออกจากบ้านประมาณ3โมง4โมงเอ๊ะฉันจะต้องทาครีมกันแดดหรือเปล่าหลัง3โมงแล้วอะไรเงี้ยหนูนาก็จะ skip ครีมกันแดดเลยเพราะว่าถ้านาออกจากบ้านเย็นๆแปลว่าหนูนาอาจจะต้องไปกินข้าวกับเพื่อนไปปาร์ตี้นู่นนี่นั่นเราต้องอยู่กับหน้า ถึง5ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครีมกันแดดแล้วก็รองพื้นอีกมันก็อาจจะอุดตันมากไปสู้ใช้ครีมกันแดดไปเลยดีกว่าเพราะว่าเราขับรถอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ออกไปตากแดดที่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้ว SPF ตั้ง 50 ใช้ทดแทนได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือนาชอบ texture ของเขาไม่แห้งมัน creamy กำลังดีเลยคือไม่แห้งเท่ากับ concealer stick และไม่เหลวจนไม่ปกปิดเอางี้ดีกว่าก็เลยชอบเขามากแนะนำวิธีการใช้นิดนึงนะคะเอาง่ายๆเลยเปิดออกมาปุ๊บปาดแล้วก็ใช้อันนี้ blend อาจจะมีเทคนิคมากขึ้นนิดนึง texture เขาค่อนข้าง creamy เวลาใช้นะอยากให้แตะแต่น้อยลงทั่วหน้าแต้มจุดสำคัญหน้าแก้มหน้าผากจุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งต่อหนึ่งข้างแล้วเราก็ค่อยใช้อันเนี้ยวนทั่วเสร็จปุ๊บวิธีหนูนานะนาจะมา tap อีกทีหนึ่งเพื่อให้รองพื้นมันติดไปกับผิวอันนี้เป็นคำแนะนำจากหนูนานะเพราะว่ารองพื้นที่มีลักษณะ creamy มากเนี่ยหมุนวนอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นได้เพราะว่ามัน creamy เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีอย่างนี้หลังจากลงตัวนี้เสร็จแล้วอยากจะให้เซตด้วยแป้งฝุ่นไม่ผสมรองพื้นด้วยเนื้อของเขามันปกปิดอยู่แล้วจะใช้ผสมรองพื้นทำไมมันก็จะยิ่งทับซ้อนกันไปอีกจะส่งผลทำให้คนหน้ามันก็จะทำให้ cakey แตกได้เพราะเมื่อน้ำมันออกมาถ้า texture เขาหนาเกินไปอะสามารถเป็นคราบได้หรือถ้าเกิดใครที่สิวเยอะจริงๆฉันอยากปกปิดโอเคลงแป้งฝุ่นก่อนแล้วเอาแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นกดบางบริเวณเท่านั้นอยากให้เว้น T-zone นะคะเพราะว่ามันจะเกิดความมันได้ง่ายนะคะเป็นสิวตรงนี้อ่ะก็แตะแค่ตรงนี้แป้งผสมรองพื้นนะเป็นรอยสิวตรงนี้อ่ะแตะตรงนี้เพื่อให้มันเพิ่ม coverage ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแนะนำให้ใช้แป้งฝุ่นไม่ผสมรองพื้นจะดีกว่านะคะใครที่อยากพึ่งเขาเพราะคุมมันเชื่อใจเขาได้เกือบ 100% ตัวนี้เขาเคลมเลยว่า shine free ช่วยควบคุมความมันทำให้ความมันลดน้อยลงเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ creamy แต่คุมมันแต่ใครอยากให้คุมมันกริบ 100% อย่าพึ่งตัวนี้ตัวเดียวมันไม่ใช่แค่ตัวนี้หรอกไม่ว่าจะรองพื้นอะไรก็ตามถ้าเขาบอกว่ามันคุมมาถ้าใช้ครีมบำรุงเนื้อหนาหนาใช้กันแดดแบบมันๆแล้วไม่ใช้ primer ไม่ว่าจะรองพื้นตัวไหนก็เยิ้มหมดอะไม่ว่าเขาจะ promise ว่ามันคุมมันมันก็เยิ้มหมดเพราะฉะนั้นหนูนาแนะนำถ้าจะใช้ตัวนี้แล้วอยากให้คุมมันดีจริงๆลงครีมบำรุงเนื้อเซรั่มไม่หนืดไม่หนึบหรือจะลงแต่น้ำตบตอนเช้าก็ได้ลงครีมกันแดดเนื้อลักษณะเป็น watery หรือเป็นเจลที่สำคัญคือลง primer นะคะใครสนใจอยากจะลองใช้ดูหรือว่าอยากจะลอง test ก็มีวางขายที่ Eveandboy Stardust ร้าน Beauty Club ร้าน Lashes ทุกสาขานะคะไปลองเนื้อดูได้แล้วเพื่อนๆก็จะบอกว่าโอ้ creamy มากปกปิดแน่นดีเยี่ยมตัวแปรงอีกด้านหนึ่งก็ใช้ได้จริงไม่ใช่กิ๊กก๊อกก๊อกแก๊งส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวหนูนาจะทิ้งไว้ข้างล่างนะคะไปดู IG ไปดู Facebook เขาเดี๋ยวนาจะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะลองไปดูเฮ้ยเอาจริงๆวันนี้หนูนาชอบ finish ผิววันนี้มากเห็นไหม glow เล็กน้อย เพราะว่ามีไฮไลท์นะ ผิวมัน matte ดีอะเอาจริง เพราะฉะนั้นหนูนาเลยกล้าฟาดไฮไลท์เยอะๆ เวลานะจะฟาดไฮไลท์หรือลงไฮไลท์ลงอะไรวาวๆเนี่ยหนูนาต้องดูด้วยว่าวันนั้นหนูนาใช้รองพื้นคุมมันหรือเปล่า ถ้าวันนั้นหนูนาอยากให้หน้าฉ่ำวาวนะจะไม่ใช้อะไรที่สร้างความวาวตั้งแต่ชั้นผิวครีมหรืออะไรให้มันวาวนะไม่ทำนะ เพราะว่าด้วย nature ของตัวเองเนี่ยเป็นคนผิวมันหนักมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่ทำให้มันมันตั้งแต่ชั้นแรกเนี่ยไม่ work อะจะแลดูหน้ามันมากกว่าหน้าฉ่ำวาวอะใครอยากทราบว่าหนูนาแต่งหน้าลุคนี้ใช้อะไรบ้างไปดูที่ description box ข้างล่างนะคะ ว่าหนูนาใช้อะไรแต่งออกมาให้ได้ลุคนี้บ้างนะคะ review แค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวคิดว่าหนูนาจะใช้เวลาน้อยใช่ไหมไม่มีทางอะยิ่งพูดเยอะหนักเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยน้ำลายแห้งแล้วหลังจากนี้หนูนาว่าหนูนาสนุกกับการที่จะหยิบจับอะไรมา review ในรายละเอียดให้มากขึ้นพอรู้สึกชอบแล้วอยากให้เพื่อนๆได้ใช้อะไรที่รู้สึกว่าดีแล้วใช้ใน way ที่ถูกต้องใช้ใน way ที่หนูนารู้สึกมั่นใจว่ามันจะได้ผล work ได้ประสิทธิภาพที่ดีจริงๆรอกันต่อไปว่าคลิปต่อๆไปหนูนาจะมีอะไรนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ มาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ